โรงเรียนมนุษย์ โรงเรียนแม่มด
ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้พี่ด้วยนะ และเราก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ โรงเรียนมนุษย์
และนี่ก็คือโรงเรียนมนุษย์ เอกลักษณ์ของโรงเรียนมนุษย์ก็คือมีเสาธง
โรงเรียนแม่มด
และนี่ก็คือโรงเรียนของเราเป็นยังไงล่ะ บนโลกมนุษย์ไม่มีแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
โรงเรียนมนุษย์
เราก็จะไปโรงเรียนด้วยกันนั่งรถ นี่ก็สายแล้วรถยังไม่มาสักที เราจะไปเข้าแถวทันไหมเนี่ย
โรงเรียนแม่มด
แม่มดอย่างเราเวลาเดินทางไปโรงเรียนก็ต้องใช้ไม้กวาดเหาะไป
โรงเรียนมนุษย์
นี่คือชุดนักเรียนของเรา
โรงเรียนแม่มด
และนี่ก็คือ เครื่องแต่งกายโรงเรียนแม่มด
โรงเรียนมนุษย์
มนุษย์อย่างเราก็จะท่องจำพยัญชนะไทยพยัญชนะภาษาอังกฤษ สระสูตรคูณ สูตรคณิต สูตรวิทย์ สูตรฟิสิกส์ สูตรเคมี โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย
โรงเรียนแม่มด
แม่มดอย่างเราก็ต้องท่องจำคาถามากมาย ซึ่งคาถาที่เราต้องจำให้ได้มีมากกว่า เจ็ดพัน คาถาแน่
โรงเรียนมนุษย์
เด็กหญิงมิวกี้ เธอลืมเอาการบ้านมาส่งอีกแล้วใช่ไหม ใช่แล้วค่ะคุณครู ครูจะทำโทษเธอ ไปยืนขาเดียวคาบไม้บรรทัดที่หน้าห้องเดี๋ยวนี้ รับทราบค่ะ
โรงเรียนแม่มด
ฉันจะลงโทษเธอด้วยการสาปเธอเป็นครั้งคราว สองร้อย วัน No more No more No more โมลา ไม่นะคะคุณครูอย่าลงโทษหนูเลย ไม่